พูดจะปา
ตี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 ออกไปบล็อกออกออกไปบล็อกออกน้องออกไปบล็อก
นะนะออกไปบล็อกนะออกไปบล็อกเดี๋ยวผมแอดเอง
ตายอย่าตายอย่าออกไปเยอะอย่าออกไปเยอะอยู่แค่วงใน
เต้นคิดหน่อยเต้นคิดหน่อยใครเล่นแดนซับอ่ะ
ต่อยไหนต่อยไหนตัวนึงจะเข้าหินอ่ะ
แกนมาแกนมาแกนมาเฮ้ยใครใครไม่ปั๊มมาน่ะโดนครูสมัตแกนตายเลยเฮียโหล
เทคหน่อยวะ
มอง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 สบายดีเออต่อยมา
ซอสบอกเลยกดนาทีแล้วด้วย
บอกแกมันแจม
แกนไอ้กู
จะเข้าละเข้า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 
เข้าเข้าเข้าเล่นมาเล่นมาถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลยฟังกูถอยมาเลย
กูยืนเฉย
ไป
ล่างตายว่ะ
ตั้งตั้งมาเว้นมาเว้นมาเว้นมาต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าบีบมาเล่นบีบล่างสองล่างล่างสองช่องบีบล่างสองช่องมันถอยล่างมันถอยล่างเข้าในวังเข้าในมาเข้าในมา
เพื่อนมันเกียร์
เข้าในมา
เกียร์นะวะ
มันเก็บหน้าวาร์ปเหรอเข้ามาเข้าใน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 มา
ที่เติมมาวิปวดเราเติมมา
เออวิปวด
กูตายเจ
ไอ้กองต้องใช้ดีเลยมึงยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
กูรู้กูยื้อไว้อยู่
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
กูรอกูรอใช้ดีเลย
เติมมาเติมมาไหน
ทำอะไรครับ
ไหนเข้าข้างในเข้ามาตัวเดียวอย่างเงี้ยห้าหรือว่า
เออเดี๋ยว
เดินมาดิเดินมาดิ
อย่าติดขอบไปไปอย่าติดขอบเดี๋ยวโดนต่อย
ทิ้งเออเรื่อยๆ
เดินมาทางนี้ดิเดินมาทางที่ขุดให้ดิ
เข้าเข้าหินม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 าเดินเข้าหินมา
ลงลงลงมันมีมอง
เข้าหินมา
เดินเลยไม่มีไม่มี
กูดิดข้ามาดิดข้ามาดิดข้ามา
ไอ้ไอ้
ดิดข้ามาดอนข้ามา
แดนไอ้
ต่อยข้ามได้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 เติมมาหน่อยได้ป่ะใครอ่ะ
เราไปว่ะเพื่อนเราไปว่ะไม่มีมองเพื่อน
ต่อย
ตีเห็น
ต่อยมาต่อยมาต่อยมาทำบอลทำบอลต่อยมาทำบอลต่อยมาต่อยหัวโค้งทำบอลเยอะๆทำบอลเยอะๆ
มองเยอะ
มองสี
มองไม่เยอะกูดิมองไม่เยอะตัดแรงให้ตัดแรงให้
จี้แล้วพวก
ตัดแรงตัดแรงแล้วเพื่อนกูที่คนแรงมันได้ด้วย
เออชิดขวามา
ป่วยกูโดน
เติมมามาอยู่ขวาล่างมาอยู่ขวาล่างมาอยู่ขวาล่างก่อนเออทำบอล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 มาทำบอลมาไม่มีอะไรเลยทำบอลมา
ไอ้โด่งดูโดนเรียน
ขวาล่างขึ้นมาต่อยขึ้นมาต่อยข้างบนขวาบนมันจะหมดแล้วฟังกูนะสามดงหลักไปไหนอะมาขวาล่างดิกูบอกขวาล่างคือขวาล่างดิเตกเตกในดงตัวนึงเตกในดงตัวนึงเตกในดงตัวนึงกูโดนต่อยกูโดนต่อย
สองตัวเนี่ยตอนเนี้ย
กูโดนต่อยคนเออ
ตัดแลนหน่อย
ตัดแลนตัดแลนหินตัดแลนหิน
ตัดอยู่กูมาแล้วกูมาแล้ว
มาไอ้ต้าโดดออกไปวงนอก
อยู่ขวาล่างแล้วมาอยู่ขวาล่างแล้วมาอยู่ขวาล่างดิเออเล่นมา
มันจะดึงมันจะดึงหรือเปล่าน่ะ
ตัดแลนหน่อยตัดแลน
ตัดอยู่ตัดอยู่ใจเย็น
ตัดแลนตัดแลนมาหน่อยตัดแลนมาเฮ้ยปั๊ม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 ฟังกูฟัง
กูจะโดนต่อยเนี่ยให้กูตัดแลนเนี่ย
วนมาวนออกมาวนออกมาวนออกมาหินมันจะแตกนะเนี่ยงออกมา
เซฟเซฟไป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 
ออกมาซ้ายบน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 ตัดแลนหน่อยดิตัดแลนหน่อยดิตัดแลนหน่อย
ตัดอยู่ตัดอยู่
ตีโทตี้มาตีโทตี้มาคนมาคนมานี่เราค่อยเคลียร์มาค่อยเคลียร์มาเคลียร์มา
ต่อยไหนมันทิ้งอ่ะต่อยไหนมันทิ้ง
ตัดแลนตัดแลน
แซนไปแซน
ตัดแลนตัดแลนตัดแลน
ตัดอยู่ตัดอยู่
ไปไปรัวๆไป
วนมาไปวนมาไปวนมา
ตัดอยู่ตัดอยู่หาเสกดิมันแลนรัวๆสู้กูเนี่ย
ขวาหิน
ขวาล่างอ่ะขวาล่าง
ซ้ายซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาล่างขวาล่างเสกอยู่ขวาล่าง
เออเออแล้วเออแล้ว
มันมันเออข้างบนมันเออข้างบน
แซนหน่อยแซนหน่อยแซนหน่อย
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์มันอีกหน่อย เคลียร์ไม่ลิกหน่อยดิ
มีคนเล่นดีผมอยู่ปะมาแล้ว
ไอ้กูจับสเปลมันอยู่ไอ้เจ
ขวายืนขวาไว้ยืนขวาไว้ยืนขวาไว้แกนมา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 
ตัดแลนตัดแลน
ไหนออกหินไปดิไหนออกหินไปไหนออกหินไป
ปั๊ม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 ในดง
ไหนไหนดักรูได้ป่ะไหนดักรูอ่ะรูก่อนเข้าหิน
เตะมันเติมตัวนึงเตะมันเติมตัวนึงเพื่อน
ตัดแลนมาอีกตัดแลน
ตัดอยู่ตัดอยู่เสกมันทับหินอยู่อ่ะ
เคลียร์เคลียร์เสกมันหน่อยดิจับเสกมัน
แปะโคนแปะโคนเห็นเปล่าเสกคนเดียวเด่นๆตายเออ
แปะแปะแปะเออ
แต่โคนรัวเลยเออออกออกแล้วมั้งเพื่อนออกแล้วมั้งไอ้เหี้ย
แล้วออกไปโพตรงแล้วออกไปโพตรงจุด
เคลียร์เคลียร์สามสองหนึ่งแลนเอาเลยต่อยต่อยต่อยที่หินต่อย
โพตรงจุดตรงจุดเออนั่นแหละจุดตรงนั้น
ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยอย่าเพิ่ง safety ดิต่อยก่อนต่อยก่อนตัวเดียวเออออกเลย
ระวัง
มันดักมันดักเดินออกมาด้วยกันเดินออกมาด้วยกันนะเจ
เงียบฟังกูออกไปพร้อมกันออกมา เดินออกมาข้างในเคลียร์ safety เจนี่ safety ตัวเองด้วย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพื่อนข้างในอ่ะ
ออกมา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 เซตออกมาเซตออกมา
เช็คเดินเช็คเดินเช็คดีๆเดินเช็ค
ในดง
จอดสูงจอดสูงเข้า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 
เล่นมาเอเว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 ่นมาโอ้ยถอยมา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 สองช่องแล้วเล่นตั้ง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 ไม่ถอยเยอะ
กูกูกูสเปลคนแลนมันอยู่กูสเปลคนแลนมันอยู่
ถอยแล้วมันไม่มีแรงเลยเพื่อนมันไม่ถอยแล้วเพื่อนไม่มีแรงเลย
ดิเซมันนะดิเซมันออกหน่อยดิเซมันออกหน้าเสกเสกได้
ดีแล้วดีแล้ว
กูตายเจกูตาย เจกูตายนะ
มานี่เราดันกลับมาดันกลับมาเล่นน้องหัวโดดไป
มีมองโดดไปเลขแปด
อยู่เนี่ยมีอยู่เนี่ยเพื่อนตัดแล้วนะ
หนึ่งสองไม่มีหนึ่งสองสามไม่มีนะหนึ่งสองสามไม่มี
ตัดแล้วนะกูตัดแล้วนะกูตัดแล้วนะ
ฟังกูสามสองนึงขึ้นมาสองช่องขึ้นมาเร็วขึ้นมา
มันไม่ล้มเลยวะไอ้เหี้ยงงว่ะ
เข้ามาเข้ามาขวาออกขวาออกขวาขวาตามที่คุยตามที่คุยออกขวามาออกขวามาตั้ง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 คนแปะหน้ารูคนแปะหน้ารูคนแปะหน้ารูไอ้มอสตัดแลนไอ้มอสตัดแลนมาตัดแลน
กูตายกูตาย
ไม่มีแรงเพื่อนกูตัดแล้วกูตัดแล้วกูตัดแล้วเจกูตัดแล้วกูตัดแล้ว
กูมันมีคนตัดแลนกูไอ้มิลิกตัดแลนกูในโด
โอ้ยไอ้ไอ้ยัดแม่เออ
กูบอกแล้วว่ามีคนตัดแลนกูอยู่ในโดมเนี่ย
เหยียบซ้ายมา
เฮ้ยเก็บแถบแล้วเดินดิเพื่อน
โอ้มึงถอยมาถอยขวามาถอยขวามาถอยขวามาถอยมาถอยมาลงล่าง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  เออตั้งมาตั้งตั้งตั้งแปะรถแปะแปะคนแปะคนหน้ารูเออสวยเล่นมา
หางคุยเลยวะ
เล่นมา
มานี่
เล่นมา
ตายหมด
ฟังกูฟังกูฟังกูมันมันเหลือน้อยถอยเข้ามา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 เจอกันในจุดเจอกันจุดเจอกันจุดเซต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 จุด เออฟังกูแล้วดิดข้ามไปดิดข้ามไปลงมาดิดข้ามมาดิมันเหลือน้อยนิดเดียวเองฟังกูนะฟังกูนะ เจอกันตรงจุดนะกูแกนสาม
ลงตัดบาทได้ปะ
มึงเดินออกมาจากบนดิเดินมาสายบนดิเดินมาสายบนก่อนเดินมาสายบนก่อนฟังกูสามสองหนึ่งไปคนละหมัดไปกูแลแล้วไปตัดแลนตัดแลนแล้วกูตัดแลนหน้าแล้วกูตัดแลนหน้าแล้วเออ
ปล่อยกูแกนหน่อยพี่เล้งพี่เล้งแกนมาแรงพี่ปล่อยไปเลยพี่
ไม่มีอะไรเลย ตัดแลนมาไอ้เคนตัดแลนมาไอ้เคนปั๊ม
ตัดแลนมาล้มเลยวะเพื่อนกูแลนกูที่คนแลนแล้วอ่ะมึงต่อยมันดีได้มากกูที่คนแลนแล้วอ่ะเพื่อน
ถอยมาถอยมาถอยมา เออกูแลนอยู่ กูแลนอยู่ขวาขวาบนขวาบนขวาบน ขวาบนขวาบนตั้ง ตัดแลนซ้ายบนมาหน่อยตัดแลนซ้ายบนมาตั้งขวาแล้วมาตั้งขวาแล้วมาตั้งขวาแล้วมาตั้งขวา
เลขสามไม่มีไม่มีหัวโดดนะ
ติดดำ
ดูล้อมน้องเฮ้ยมันมีกูมันมีกู
ตัดแลนในโดมหน่อยตัดแลนในหินหน่อย
เลขอะไร
หินหน่อย
ตัดแลนหินตัดแลนหินตัดแลนหินให้ซีหน่อย
กูไม่อยู่กูไม่อยู่ใครตัดก็ตัดไปดิ
โอ้ผม
มีใครอยู่ไหมมีเศษไหมนอกจากไอซีกับไอเจอะ
ตัดอยู่โอ้โห
เหลือเศษ
ตัวหนึ่งกูนะ
ติดดำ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 ดิดบนดิดบนดิดบน
ไหนออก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 ไม่มีอะไรเรา
โคนรัวเลยพี่นะไม่ต้องออกเลยเพื่อน
เสกขวามีตัวหนึ่งเสกขวามีตัวหนึ่ง
เดินซ้ายบนเดินซ้ายบนเดินซ้ายบน
กูตัดแลนนะกูตัดแลนนะเพื่อนกูตัดแลนนะกูตัดแลนนะ
ขึ้นมาบน
มีเศษที่หินตัวนึงเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะกูสเปลไว้แล้วกูสเปลไว้แล้วเพื่อน
ดิดิมึงเคลียร์เสกดิ
เสกหินเสกหินเสกหินเล็งเล็งหน่อยเพื่อนเล็งหน่อยเล็งเออตายสวยเพื่อน
เซอร์วิส
ลงเลยเออแลนซ้ายบน
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
พัดอ้อมมาพัดอ้อมมาเรื่อยๆไปไป
ลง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 ฟังกูฟังกูฟังกูต่อยเฮียเฮียนี่ก่อนเฮียมาลิกอะมาลิกเดินขวามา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 ตั้งตั้งตั้งเออ
ไอเจพอแล้วป่ะเจ
ดันกลับมาดันกลับมา
เจพอ
เอ็มมันอยู่ล่าง
มึงมึงตกแรงแล้วดันกลับมาดิ
มาหน้าผมมาแล้วนะ
ระวังระวัง
เออต้องอยู่ขวาเพื่อนนะแปะคนซ้ายหน่อยแปะคนซ้ายหน่อยแปะคนซ้ายแปะคนซ้ายแปะคนซ้ายหน่อย
เสกหลังดงเสกหลังตัวนึง
ไปเฮียต่อยไม่ได้ว่ะมันมุดไอ้สัตว์
เสกหลังดงตัวนึงเสกหลังดง
เออมันแข็งแล้วมันแข็งแล้ว
โดงเสกหลังโดง
ดันเลยสั่งดันเลย
เสกหลังดงไอ้มาไหนดันออกมาไหนดันออกมา
หินนะไอ้โค้งไอ้โค้งมาที่หินเพื่อนเฮ้ยมันอยู่ที่หินไอ้เพิ่มอยู่ที่หินหัวโดดอะมาหน่อยเร็วๆมัน
ไปตายเรียกไอ้ตายเรียกไอ้
สเปลแล้ว
สเปลแล้วสเปลแล้ว
กูต่อยกูต่อยไม่ได้กูต่อยติดคูโบเพื่อน
ไอเจสั่งต่อเจ
ต่อยกูทิ้งเออน่ะจบแล้ว
ออกมาก่อนไหนก็กูออกมาไหนก็กู
หมดแล้วหมดแล้ว
ตายหัวโดดตายหัวโดด
เสกข้างล่างตัวนึงเสกข้างล่างตัวนึงวงใน
กูดิ้นหมดแล้วกูดิ้นหมดแล้วกูดิ้นหมดแล้วมึงตอมแค่สองทีแล้วมึงทันเดอร์เว้ย
เข้าเข้า
เข้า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 ใหญ่แลนใหญ่แลนใหญ่แลน
ไปพุ่งไปพุ่งไป
ไอ้หูเตอมาหูเตอมาใหญ่แลนเดี๋ยวจมเล็กมาเยอะดิ้นออกเสกอ่ะเออตาย
มองไปเลขแปด
เล็กมาแกมาแกมาเล็กมาเยอะเล็กเยอะเล็กมาจมจมจมดิ้นออกดิ้นหลังออกเออเฮียมานี่เราเลยอย่าอย่าร้อนอย่าไปเล่นม้วนหน้าหน้าวัดอย่าไปเล่นม้วนหน้าวัดอย่าออกหน้าวัดกูเซฟ
เปล
อย่าออกอย่าออกนะนาย
อย่าออกนะยืนหลังห้ามให้มันเดินเข้ามาข้างหลังเลยมันเล่นยาก
เข้าเข้าเข้าจะเข้า
เข้าเข้าเล่นมาเล่นมาเล่นมาโบมาโบมาโบไอ้จมไอ้จมเล็กมาเออเอาอย่างนั้นแหละเออ
นอนตายได้นอนตาย
ดีหน้าวัดดีหน้าวัด
ฟังกูสามสองถอยมาถอยมาถอยมาตั้งตั้งกูสั่งถอยแล้วไม่ถอยอ่ะ
กูได้วัวกูได้แล้วกูได้วัวกูได้แล้วเสร็จหน้ากูได้แล้วเพื่อนเสร็จหน้ากูได้แล้วเออสวยเสร็จหน้าล้มเสร็จหน้าล้มเฮ้ยถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้เพื่อนถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้เจ๊
เสกหน้าเสกหน้ากูโตแล้วแต่แล้วนอก
โคนหน่อยโคนหน่อยโคนรัวๆเลย
ตัดอยู่ตัดอยู่
ตัดอยู่
เออมาหน่อยเออติดเครื่องแล้วต่อยต่อยต่อยเออ
มันเคลียร์ไหนมันออกอะ
คนหน้าวัด
ไหนมาเฮียผม
เคลียร์หน้าวัดเคลียร์หน้าวัดเคลียร์หน้าวัด
มีโคนไหมเนี่ย
ที่กูจะพูดที่บอกก็จะ
เข้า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 
เล่นมาเว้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 นมามันอะไรไม่ออก
เฮ้ยล้มล้ม
ไม่ออกมันอะไรไม่ออกเล่นมา
เฮ้ยติดแถบว่ะ
เยอะ
เข้าหลังมาเข้าหลังมา
ไม่ออกอะไรไม่ออกเล่นมา
ไอ้หนุ่มไม่อยู่ไอ้กูไม่อยู่นะหนุ่ม
ถอยมาถอยขึ้นบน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 ตั้งตั้ง
กูอยู่
เฮ้ยให้ครูเดโวมันลงไปสองนะหนึ่งสองไอ้หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไปเลขแปดตัวนึง
จับหนึ่งสองหนึ่งสอง
นี่อะไรเลยตั้งอยู่เฉยเล่นมาเล่นมาเล่นมาต่อยมาในดงต่อยมาแถบมา
กูไม่ได้ตัดแรงนะเจ
สาม
แถบไม้เรื่อยครับ
ไม่ได้ว่ะ
มันจะรีคอสามนะมันรีคอสามไอ้มัน
ไอ้กูตัดแลนอยู่เจกูตัดแลนจากข้างในอยู่ ไอ้เจดันกลับมามันเหลือน้อย
ดิเยอะหน่อยดิ
มันอยู่โซนล่าง
มันเหลือน้อย
กลับมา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 
เสกล่างเยอะ
มันดึงมันดึง
เจ็ดเจ็ดเงาเฮียเอ็ม
สเปลแล้วสเปลแล้วสเปลแล้ว
เอาดิเอาดิตัดเออกูตัดแล้ว
สเปลอยู่สเปลอยู่
แกกูแตก
เบอร์สองหัวโดดอยู่เบอร์สอง
เว้นมาเว้นมาเว้นมาดงหลักฟังกูเล่นไป
เออมึงวางเอ้ยวางวางแหละไอ้นี่ดิ
กูแตกกูแตกกูแตก
เพื่อนโคนรัวหน่อยโคนแปลหน่อย
เฮ้ยมีมีไอ้ที่หินไอ้ซี
อยู่ไหนที่หินอยู่ไอซีซี
ระวังระวังหน้าวาร์ปนะระวังหน้าวาร์ประวังหน้าวาร์ประวังหน้าวาร์ป
เนี่ยไม่ไม่ต้องซับเสกดิฮัลโหลไปซับวีดิแหวน
เข้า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 เล่นมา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 เอาจมเอาจมเล็กมาเล็กมาเล็กมา
ล้มเสกล้มสองเสกล้มสอง
ไปไปบอลแล้วไปบอลแล้วไปบอลแล้ว
จี้จี้จี้อย่าติดแถบ
มองโดดไปกันเลย
ระวังต่อยระวังต่อย
คุณนกกับคุณนก
ไอ้ระวังเออ
เจโดนโคนเต็มเลยเจ
มาต่อยมาต่อย
ตอนตอนตอนโอ้
มาต่อยมา
เสกมันตายอยู่เพื่อนโดนอยู่
ถอยมาสองช่องถอยมาแค่ตรงฝั่งกูตั้งตั้งเลยตั้งเลยตั้ง
ต่อยหามันได้บอกว่าเพื่อนมันเก็บแถบเราอ่ะ
เออตั้งมาตั้งมาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมึงเพิ่มมาเพิ่มมาแต่แรง
สเปลเจ็ดเจ็ดอยู่สเปลเจ็ดเจ็ดอยู่
เพื่อนเพื่อน
ดันกลับมาดันกลับมาช่วยดิดันกลับมาช่วยดิกูตัดแลนอยู่
ผมก็ตาย
แต่แลนข้ามอยู่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันออกไอเสก
ดัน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 
เสกมันออก
มีมีวางตัวหนึ่งคุณดงตรงนั้นอ่ะ
เว้นมาเว้น
ดูหัวโดดให้หน่อยดิ
ระวังหน้าวันมีมอง
มันจะเรียกแถวหิน
เข้าเข้าเข้าเฮ้ยทำไมเข้าไวเฮ้ยเล่นมาแต่แลนมาคน
โคนโคน
มันเคลียร์หน้าวะมันเคลียร์หน้าวะ
ติดขอบติดขอบบาติดขอบ
แต่แลนมาแต่แลนมาม็อบแต่แลนมา
เก็บแล้วม็อบเก็บแล้ว
ต่อยมา
แดนดอนในดงแดนดอนในดงแดนดอนในดง
ต่อยมาใหญ่เล่น
ไอ้หนุ่มไม่ดิ้นนะหนุ่ม
มีมองโดดไปตัวนึง
อยู่ฟังกูสามตรงถอยมาถอยมา
เฮ้ยผมไปวงในแล้วไปวงในแล้ว
วงในวงในแล้ววงใน
ตายกูตายกูตายกูตาย
มาถอยมาแรงคนนึง
ดีแล้วดีแล้วหนุ่มดีแล้วดีแล้วหนุ่มดีแล้วดีแล้ว
มันออก
มาเล่นเล่นตามที่เจบอกถอยมาขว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 ามาเลยเก้าถอยมาเลยเก้า
ไอ้ต้าอยู่นี่ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มากูตายกูตายกูตาย
ดันกลับไหม
ต้องเรียกเรียกแล้วก็เสกตายหมดเลย
นะกูอยู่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 แลแลแลขวาไว้เคนเออแลไว้แลตั้งไว้แลตั้งไว้ไม่เอาไม่ถอยไม่ถอยมาดันกลับมาดันกลับมา
หมดแล้วดันกลับดันกลับมันเข้ารูแล้วไหนโบรูไหนโบรูดันกลับ
ดันกลับมาเออ
ไอ้เคนแรงไปเรื่อยๆถอย
ผม
เก็บไปเก็บไป
พี่ไปพี่ไปพี่ไปกูแรงกูแรงส่งไม่อยู่เพื่อนพี่ไปเข้ามาเข้ามาวงในเพื่อนลงหลักลงหลักเข้ามาวงในเออเคลียร์ให้หมด
มันจะหมดแล้ว
ระวังเออ
ไอ้มองบนมองบนออกมาเลยลงหลักกับเพื่อนลงหลักออกได้ออกไปนะเพื่อนออกไปกันหน้าวาร์ปเลยออกไปจับหน้าวาร์ปเลย
ไหนออกไหนออกไหนคู่แกนออก
เชี่ยวโดดเลยนะ
เป้ระวังโดนโบตายเป้
ไอ้ระวังระวังนะมึงระวังมองเขากิ้งต่อยด้วย
กูโบไปขวา
ต่อยไม่ตายนะใน
ระวังระวังมองเขากิ้งต่อยนะเว้ย
อะไร
มาต่อยไหนตัวนึงดิหน้าขวาฮัลโหล
เรียกไหนนะ
ตัวหนึ่งนะเว้ยเพื่อน
ยังยังยัง
วงในอ่ะ
ฮัลโหลมาต่อยมาต่อยไหนหน่อย
เคลลี่ได้เว้ยเคลลี่ได้
เคลลี่เคลลี่ได้นะเว้ยเพื่อนพวกเล่น
เข้าเข้าเข้า
เข้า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 เล่นมาเล่นมาเล่นมามันมันโถมันโถฟัง
เฮ้ย
เฮ้ยแกตัวหน้าต่อยเออสวย
ถอยไว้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 มา ตั้งมาตั้ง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 ดันกลับมาดันกลับมาได้ปะ
ไอ้นี่เบสอะไร
เก็บเก็บ
เสกติดแท็บเสกติดแท็บเสกติดแท็บบาติดแท็บอ่ะ
ถอยมาเออมัน
เจถอยถอย
ฟังกูฟังกูถอยมาถอยมาถอยมา
โอ้ยติดดำเย็ดแม่
ถอยมิ่งถอยมิ่งมึงเก็บเสกก่อนนะบ้าง
ไม่อยู่นะเว้ยโหน่งไม่อยู่นะเว้ย
หน้าสองคนที่ดอกหน่อย
มาแล้ว
หน้าสองคนที่ดอกหน่อย
ดิไปแล้วดิไปแล้วสองคนตายหนึ่งตายหนึ่ง
สองไอ้ต้าอยู่สอง
เดินขวามาตามสู่ตามสู่เดินขวามา
โอ้
เดินขวามาเดินขวามาเดินขวามาเออเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์หน้ามาเคลียร์หน้ามาไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ตัดแล้วตัดแล้วแกนแกนในแง่มันเดินเข้าไอ้เจมันเข้า
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเร็ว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 เดินตรงนี้เร็วเร็วฟังกูฟังกู
โอเคผมดูขวา
ไปต่อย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 ต่อยออกต่อยมาออกต่อยหน่อยดิไปดิไปเยอะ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 ปล่อยมันเข้าไปปล่อยมันเข้าไปปล่อยมันเข้าไปดิเยอะฟังกูดันเข้ามา
มันดึงหินมันดึงหินมันดึงหิน
มันรีคอที่หินมันรีคอที่หิน
ติดแท็บติดแท็บ
สเปลไม่โดน
สเปลไม่ได้
ขึ้นมาบนบนหิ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 นมาบนหิน
กูตัดแลนหินอยู่กูตัดแลนหินอยู่
เล่นมาเล่นมาเล่นมาเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ตายนะตายตายตาย
แต่แลนมาแต่แลนมาแต่แลนมา
ไอซีตายเซฟตี้แทนไอซีคนนึง
กูตัดแลนอยู่กูตัดแลนอยู่เซฟแลน
เซฟเลยเคนเซฟเลยเคน
บนยืนบนนะโอ้โห
เหลือเยอะอยู่นะเยอะ
เดินขวาว่า
เยอะอยู่เลยเยอะอยู่เสกเหมือนเต้นมึงอะเสก
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่ไอ้เคนเซฟไป
แล้วแล้วเสกอะ
ตาย
เ
เล่นมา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 
หมดแล้วนะเว้ยไม่ไม่ไม่เรียกหินเหรอจะหมด
ไอ้กูตาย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 
หอยอยู่บ้านหอยอยู่บ้าน
อยู่กูอยู่กูอยู่เพื่อน
สองหนึ่งนะเข้านะเข้าสามสองหนึ่งเข้าเข้าเข้าตามเข้าตามสามสองหนึ่งเดิน
ไม่มีคนไม่แรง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 
กูตีแล้วกูจะตีแล้วกูจะตีแล้ว
เดินออกมา
เดินออกช่องนึง
กูแลนแล้วกูแลนแล้วไอ้เจกูแลนอยู่กูแลนอยู่
กูแลนอยู่กูแลนอยู่ไป
เข้าดงมันไปเข้าดงไป
เลยไปเลยไปเลยไปเลยปวดมันเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินเป็นกลุ่มเดินเป็นกลุ่มเดินเป็นกลุ่มเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
วิวิวิเว่นแล้วเพื่อนวิเว่นแล้วเพื่อน
เสกตัดแลนอยู่ในโรงเสกตัดแลนอยู่ในโรง
กูเข้ามาแกนกูเข้ามาแกนดงมันตัดแลนแล้วเข้ามาแกนดงมันดงมันไม่มีแรง
ช้าช้าช้าสอนผมละ
กูแกนดงมัน
แกนลงมา
กูเรียกแล้วกูรีคอแล้วกูรีคอขึ้นหินเข้าหินสามสองหนึ่งไปขึ้นบน
ไปไปไปเดินขวาเดินเดินขึ้นบนแล้วขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น
ลงล่าง
เข้าเลยเข้าเลยเดิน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 ไปไปไปเข้าไปเลยแลนดิแลนหน้าดิ
กูว่า
และหน้าดิ
เข้าไปเข้าไปแลนอยู่แลนอยู่ไปไปไปเดินเข้าไปเดินขึ้นขวาเดินขึ้นขวา
เดี๋ยวกูแลนหินเดี๋ยวกูแลนหินไหนตีไปก่อนกูจะถึงแล้ว
ไอ้ม็อบเป็น
กอกอกอให้ไหนด้วยไป
มันเรียกเขาว่ามันรีคอมาแล้วนะ
เรามาตั้งขวาล่าง
ไอ้กูตายเจกูตายเจกูตาย
หินไม่ดิผู้ว่าหินไม่ดิผู้ว่าหินไม่
ไม่มีใครแลนตรง
ใครแลนหินไม่
เสกคุมหิน
ไอ้ไอ้ซีแลนหินมาซีแลนหินไปเรามาตั้งขวาเรามาตั้งขวา
ซีแลนหิน
แลนอยู่แลนอยู่
นะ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 ไปดงเลยนะนะไปดงเดี๋ยวผมดูหิน
ไอ้ซีแลนหินแค่นั้นแหละ
เนี่ยเนี่ยกูเซฟกูเพิร์ฟเตะแลนมาแล้ว
นั่นแหละ
เต้นคิดหน่อยเต้นคิดหน่อยเต้นฟอร์จูนเต้นฟอร์จูนให้ไหนหน่อย
เดินมาแล้วเดินมาแล้วมีอะไรเราตีมาเบสไหนรู้วะตีมา
ไปกอไปกอให้ไหนด้วยไป
ไม่มีอะไรเลยเราอยู่เยอะเราอยู่เยอะ
กูแลนเอง
เออสวย
ปล่อยแล้ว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 
ของด้านนอกนะเพื่อนไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมันมีของกำลังมาตัวนึงเห็นไหมมันมีเตะกำลังมาตัวนึง
กูแลนอยู่กูแลน
ไปดักป่วนไปดักป่วนไปดักป่วนหน่อย
อยู่ในลงตัวนึงอยู่ในลงตัวนึงตีมาตีมาใครใส่ดาบตี
เออยัดแม่โดนเขากิ้งต่อย
ตายตาย
คนใส่ดาบตี
ตีมาตีมาซ้อนหิน
ใส่ดาบตีอะเปลี่ยน
มีดดิเพื่อน
ตายแม่ไงนี่
ตีมาตีมากูแลนอยู่ตีมา
ตีอยู่ตีอยู่
ตีมา แลนอยู่แลนอยู่
ใครเหลือกี่ตัว
ลืมสลับมีดมีดอะไรหรือเปล่าฮัลโหล
ตีหินนะดิ
ใครอยู่ข้างใน
มัน
เฮ้ยทำไมไหนกูไม่เหลือเลยอ่ะ
ไหนหมด
สามสองหนึ่งเข้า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 สามสองหนึ่งไปเดินหน้าเดินไปกูแลนแล้วไปไม่มีเหี้ยอะไรเลยเดินนะกูแลนอยู่กูแลนอยู่
ดิดให้อยู่ดิดมองอยู่ดิดมองอยู่
เถาไม่ดงมันเลย
เอาดงมาแล้วเขาดงดอนดอนกูแกนมาดงกูแกนมาดง
ดอนดงมันดอนดงมัน
แกนมาดงมัน
ดอนดง
ตัดแล้วตัดแล้วแกนไปแกนไป
แกน
แกนแกนแกน
ต่อยดีแต่แลน
แกนแกนแกน
เดินมาเดินมา
ล้ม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 จะหมดแล้วเจดันไปเลย
ล้มเยอะเดินเข้าหินมาเลยเดินเข้าหินมาเดินเข้าหินมาถมเข้าหินมาไอ้บับดิดไป
มาเส้นเดียวกันนะมาเส้นเดียวกันนะ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ดำเยอะดำ
แกนแกนแกน
ตูดมันไปเลยเนี่ยเดินเก็บตูดมันไปเลย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมา
ขึ้นไปตามตูดมันเลย
ตีวางมองสี
เจแลนเจ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้น
ดีแล้ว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 
ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวไอ้เจตาย
แลนหินมากูแลนอยู่กูกูแลนอยู่กูแลนหินอยู่หิน
ดิดแล้วน้องหอยดิดแล้ว
กูซ้อนซ้อนหินอยู่กูซ้อนหินอยู่กูซ้อนหินอยู่กูซ้อนหิน
ไอเจแลนไว้เจแลนไว้
กูแลนอยู่
กูดิดให้กูดิดให้
กูแลนอยู่กูแลนอยู่
เต้นคิดเต้นคิดไปเต้นกอเต้นไปไปกดกอให้ไหน
แกไปบนขวาหน่อยกูแกไปบนขวา
สามสอง
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงผู้กองไม่ต้องดึงไอเจแลนไปเจ
แลกบัวพี่แลกบัวพี่
โอ้ยแลนอยู่แลนอยู่
เซฟตี้ร้อยเซฟตี้แล้ว
ผู้กองผู้กองออกไปไม่ต้อง
เจแลนไป
แตกยังไงก็แตก
กูมาหินหน่อยดิกูมาหินหน่อยดิกูมาหินหน่อยดิ
กูแกนมาแกนดงมันดิ
กูมาหินหน่อย
แกนแกนดงมัน
แลนอยู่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 ตีมาตีมา
แกนแกนแกนล้ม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 
ให้เรียกบอก
เห็นเจ็บเห็นเจ็บเยอะเห็นเจ็บเยอะ
ต้องเรียกต้องเรียกอะไรก็ต้องเรียกต้องเรียก
เลยกองกองเรียกมา
สุดแล้วโอ้โหไม่สุดสักทีวะ
วงกองวงกอง
ตรงอื่นก็ได้ตรงอื่นก็ได้เพื่อน
แลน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 คนดึงแลนคนดึง
ดอนขึ้นมาดอนเลยขึ้นมาดอนเลยไม่ต้องแอบ
ไอ้จมไอ้จมไอ้จมไอ้ขาดไอ้จม
ดอนเลยโอ้โห
เข้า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 เล่นมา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 ไอ้จมไอ้จมไอ้จม
เตะตายหนึ่งเตะตายหนึ่ง
ไอ้จมตายตายแตกตายสองแตกตายสามไอ้สัตว์เอามาดิไอ้แบบ
เดี๋ยวดึงเสกเสกเสกคอกเสกคอก
ต่อยกูแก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 
ตั้งเฉยตั้งเฉยเลยตั้งเฉย
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ตั้งเฉยเล่น
เจถอยนิดนึง
ฟังกูฟังกูสามสองถอยมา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 
ไม่แลนแหว่ง
ถอยมาแลนอยู่แลนอยู่ถอยมา
ไอเจมึงถอยไปดิ
เป้โดนต่อย
ถอยมาดิกูถอยอยู่กูถอยอยู่
ไอ้กูสเปลเสกแลนได้เจ
ขวามาแล้วเข้าหินมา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 ก่อนเข้าหินมาก่อนเดินมาเดินมาเดินมาทันมาเดิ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 นมากูแลนอยู่กูแลนอยู่
เมื่อกี้เราถอยช้านะเพื่อน
เออกูถอยช้าโทษว่ะไอ้เหี้ยถอยมาถอยมาหน่อยขึ้นมาขึ้นมาเข้าหินมาเข้าหินมาเข้าหินมามันนี่กูมันนี่กูโวยอยู่เว้ยกูโวยอีกแล้วกูโวยอีกแล้วตั้งมาเคลียร์มาดิเคลียร์มาดิเคลียร์มา
ไปดิไปดิ
ตั้งขวา
แกน
ไอ้มันจะ
ตั้งขวามา
โอ้โหตายมันตายตายตายมันดึงมันดึงมันดึง
สเปลอยู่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 
แกนหินแกน
แกนมาแกนมาโคนหินมาโคนหินมา
มันเรียกอยู่นะมันเรียก
ไอ้คู่นะ
สุดแล้วสุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วสุดแล้ว
แกนไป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 
แกนแกนแกน
แกนมาแกนมา
แปะโคนโคนล้ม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 
แกนมาแกนมาแกนมาเลย
เซฟตี้เซฟตี้ตัดแลนตัด
หินเว้ย
ประมาณสามสองหนึ่งออกขวามาออกขวามาไปที่หินไปตัดหิน
ตายไอ้เหี้ยเซฟพีนะ
ตัดแลนหิน
ตัดแลนที่ตัดที่ตัดคนนึง
เซฟตี้เซฟตี้รัวๆไปเลยตัดแลนหินแซนแซนแซน
น้องหอยตัดน้องหอย
สามสองหนึ่งเข้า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 สามสองหนึ่งเดินเดิน damage เบา damage เบาเลยเบาเลยเบาเลยเดินนะ
แลนแล้วแลนแล้วกูแลนกูแลนไอ้เจ๊กูแลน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 
กูแลนไอ้ไอ้ไปไปไปเดิน
แลนอยู่กูแลนอยู่เดินไปเดินไป
เก็บไอ้เหี้ยอเมริกก่อนอเมริกหน้าเนี่ยในดงอ่ะในดงอ่ะ
เดิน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 
เดินเดินเดิน
ตายตายตาย
เตรียมนะกูแกนเตรียมนะ
แล้วอ่ะเพื่อนกูแล้วอ่ะ
สามสองหนึ่งกูแกนไหนเข้ากูแกนไหนเข้าตัดแล้วแล้ว
เข้าไป
ตอนนั้นดงตอนนั้นดง
เข้าไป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 แลนอยู่
โอ้โหแถบหน้าติดแถบหน้าหมดเลยเพื่อนติดแถบหมด
แกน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 ไปแกนไปเทปเทปเทปมันแกนข้างล่างเทป
มาหินก่อนเดินเข้าไป
แรงไม่อยู่แรงอยู่ข้างหลังอ่ะที่ติดแถบอ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยเราติดแถบหมดเลยว่ะปั๊บข้างหน้าเพื่อน
เดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อน
หันมันเก็บหันมันเก็บ
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
เดินมาเดินมาเร็วๆเดินมาเร็วๆข้างหลังอ่ะ
แลนไม่แลน
เดินมาเดินเข้ามาเดินขึ้นมาเดินเข้าหินมาเออ
กูดิแล้วคนเจ็ด
เอาหินมาเอาหินมาเจ๊
ไอ้คุณนี่คุณดิแล้วน้อง
ขึ้นบนขึ้นบนไอ้เจขึ้นบนเจขึ้นบนเจ
มึงไม่เคลียร์ที่หินมันดิเคลียร์ที่หินมันเดินเข้ามา
ไหนเราหมดนะไหนเราหมดนะ
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
ข้ามมันให้เยอะสุดข้ามมันให้เยอะสุดเพื่อนข้ามมันให้เยอะสุด
ทำอะไรวะ
นี่เราตั้งซ้ายเรามาตั้งซ้ายดิเนี่ยเราตั้งเราตั้งซ้ายตรงนี้เลยเออข้ามให้เยอะที่สุด
นิดหน่อยดินิดหน่อยดิน้อง
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
เข้ามาข้ามให้หมดเข้ามาข้ามให้หมดกูดึงแรงออกมาทีนี้ออกมาดิทีนี้เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาข้ามมันให้เยอะสุด
เติมมา
เห็นป่ะเพื่อน
ตรงไหนแลนตรงไหน
แต่ไม่ออกว่ะเออเราตั้งเลยเยอะสุดเพื่อนรีบเติมมารีบเติมมาออกขวามาได้ป่ะออกขวามาได้ป่ะเพื่อนออกขวามาได้ป่ะเราข้ามมาได้เยอะที่สุดนะเว้ยกูแรงไม่อยู่
ผมเข้าไปแอบได้นะ
แรงอยู่แรงอยู่เพื่อนไม่เป็นไร
นาทีนึงอ่ะอีกนาทีนึงเราเรียก
ข้ามมาเยอะที่สุดข้ามมาเยอะที่สุดตอนเนี้ยไม่เป็นไรในหินปวดนะปวดไม่อยู่เพื่อน
ในห้องไว้ปวดในห้อง
เสกมาเสก
แล้วยังปวดอยู่เลยในหินแล้วยังปวดอยู่เลย
ดิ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 เสกมันน่ะข้ามไม่ได้เสกมันเออเนี่ย
น้องหอยเราต้องปวดข้างในเว้ยเดี๋ยวมันเรียกเว้ย
เดินเข้ามาบ้านน้องหอยออกซ้ายออกขวาไปแล้วน้องหอยเดินเข้ามาออกซ้ายมานี่มัน
ข้างในมันเยอะดิข้างในเราเติม
อะไรตีหน้าด้วยม็อบ
เออเติม
ม็อบจะติดคอ
ปวดไม่อยู่ปวดไม่หิน
มันเตรียมเรียกแล้วมันเตรียมเรียกแล้ว
ที่หินเตรียมเรียกที่หินเตรียมเรียกที่หิน
อารมณ์ไว้
ดีต้าแล้วดีต้าแล้วอ่ะกูดีต้าแล้วอ่ะเนี่ยกูกูดีแล้วต่อยได้ป่ะต่อยได้ป่ะต่อยได้ป่ะต่อยไม่ได้
ต่อยหัวโดดที่หินได้ป่ะ
มาต่อยหัวโดดที่หินหน่อย
ที่หินได้แล้วเพื่อน
โดนโดนเคิร์ดอยู่
เนี่ย
ตายนะตายนะ
โอ้โหมันมีครูมาแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ยรีบลงไป
กูยังอยู่ที่หินอยู่เพื่อนกูยังอยู่ที่หินอยู่
เฮ้ยพีมันตายพีมันตาย
ต้อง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 ให้
ต้องดึงอ่ะ
ต้อง
โอ้โหต้องเยอะพี่จบเลยแม่ไม่ต้องรอรวมอีกทีแล้วว่ะงั้นอ่ะกูตายแล้วว่ะ
ต้องรวมใหม่
นาทีนึงอ่ะ
ง่ายกว่ารวมใหม่
ไอ้กองมึงต้องเรียกระบุกเลยอ่ะไม่คือตอนเนี้ยใครอยู่หน้าใครอยู่แถวใครอยู่แถวหน้าวาร์ปอ่ะ
ใครใครคือโจรถ
ใครอยู่แถวหน้าวาร์ป
ลงมา
วาร์ปเหลือเยอะนะ
นาทีนาทีเดียวแล้วไอ้กองมีดีเลยแล้ว
เฮ้ย
ใครอยู่แถวหน้าวาร์ป
เดียวแล้วไอ้เหี้ย
ไปฟังไอ้กองไว้ไปแจกไปแจกเกาะไว้เลยใครอยู่ไหมนะแจกเกาะไว้เลยพีทเรามีปะ
มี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 พีช
เราตีหินช้าเราจะเยอะต้อง
รีบไป
เออนาทีนึง
เนี่ยตอนนี้ต้องรีบบุกแล้ว
สิบวิห้าสิบวิ
ไหลไปก่อนแล้วค่อยเรียกน้ำไหลไป
เรียกแล้วเนี่ย
ต้องต้องเยอะทีสุดท้ายแล้วเพื่อนสี่สิบแล้วเพื่อนสี่สิบ
เอาดิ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 สาม
เข้าไปดิ
สองหนึ่งเข้าเข้าเข้าไปเลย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 
เฮ้ยมันตามผมสี่ห้าตัวเลยผมตายแล้วผมตายแล้วเข้ามาเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เขาเขาไปในหินเตรียมอย่าให้มันเรียก
ย้ายไหนอย่าตาย
เข้าไป
มันเรียกแล้วมันเรียกแล้วมันเรียกแล้วที่หินอะ
ปั๊มแล้วเดินเข้าหินอย่างเดียวปั๊มแล้วเดินเข้าหินอย่างเดียว เดินมาเดินมามันเรียกหิน เดินมาเก็บโอ้โหแถบเราติดแถบเต็มเลย เดินเข้าหินมาเดินเข้าหินมาโอ้โหยี่สิบวิไปไปขาเข้าหินไปเข้าหินไปไหนรอเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าทางนี้เร็วกว่าเร็วกว่าเดินเดินเข้าไปโอ้โหห้าสิบวิสิบวิว่ะแล้วว่ะ
พีจีเฮีย
ห่วยเอ้ยเล่นอะไร